ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองปายทุกๆท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพรพารวยนะคะพี่น้องเด้อค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เข้ามาป่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะมาตามหาแนวทางฝากพี่น้องปองปายจากพระอาจารย์ลึกลับเนาะค่ะบัดนี้เฮามาไป ฟังพระอาจารย์เพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะว่าได้ตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆอันใดฝากพี่น้องปองปายเนาะค่ะ เฮามาไปกราบพระอาจารย์พร้อมๆกันเลยค่ะ เอาอีหลีเอา
แม่ของอ่อนเด้อ
เอาของลูกอยู่พี่เอาเอาแต่เสียงดอก ฟันหนังเด้อ
ฝันมื้อใด
ฝันวังเลขออกแล้วนี่ฝันมันเขาเรียกว่าวันที่สิบหกเขาเจ้าฝันวันที่สิบเจ็ด
อืม
อยากได้เหล็กไหลเด่น
ฝันว่า
อืม
มอมนี่ ไปไปหาเพิ่นไปกับลูกกับเมีย เขาเจ้า ว่ามอมนี่เขียนใส่กระดาษแล้วก็ยื่นให้เพิ่น
อืม
หนึ่งสองสาม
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 งวดงวดสิมานี่บ่คะอาจารย์
เนี่ย
อืม
เขาเจ้าฝันวันที่สิบเจ็ดนี่นะ
อืม โอ้ฝันต่องวดเลยตัวนี่
แม่นเพิ่นว่าเพิ่นโอ้เกิดมาบ่เคยฝันได้เลขจักเทื่อบ่แม่นกูสิมีเลขบ่เพิ่นเว้า สู่โยมเมียฟังหั้นนะ
อืม
โยมเมียก็เลยเว้าสู่ฟัง
อืม
ว่าไปเยี่ยมเพิ่นอยู่กระบี่พุ่น เอาส่ำนี้ละเพิ่นหูเมียแล้วตื่นแล้ว
ตื่นแล้ว
ผมกับอีป๋ากับเพิ่นบักเบิดไป แล้วผมว่าผมเขียนใส่กระดาษแล้วก็ยื่นให้เพิ่น
ได้ตัวใด
หนึ่งสองสาม
โอ้ยเลขหนึ่งสองสาม
เอาเพิ่นว่ากันเนาะคือฟังได้ซั่นน่ะ
ผมนี่ก็ว่าอยู่ก็ว่าพันอยู่แต่ว่าหนึ่งสองสาม
เอา ว่าจังซั่นเนาะ
หนึ่งสองสองสามติ
แต่ผมไปอยู่กุฏอั่นอยู่หั่นผมไปเห็นเลขเขียนอยู่ข้างประตูนั่นว่าหนึ่งสองสองว่าซั่นแต่เป็นตัวไทยห่วยกูสิบ่ซื้อเลขตัวนี้บ่ว่าบัดอีป๋าโทรมา
เอ้า
อันนั้นพี่
ไว้ได้หนึ่งสองสามไว้มันคือ
อันเลขอันอันอันรถที่มันห้องอันเดือนมื้อนั้นที่เขาเว้ากันนั่น
อืม
อันอิหยังเกาะที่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 อัน
สามหกสี่
หกหกบ่แม่น หกสี่หกบ่แม่นสามหกสี่หก หกหกสาม
อืม
ลงท้ายด้วยหกสามนำกัน
สี่หกสามบ่บ้างสิบ่
ถึงเออทั้งสองคันที่มันห้องอยู่เบิดคืนนั่นน่ะ
อืม
เออ
ห้องอยู่สิบมื้อน่ะ
โอ้
ว่าตัวนี้แล้วแต่
มันห้องอยู่สิบมื้อเลยเด้
อืม
ห้องอยู่สิบมื้อเลยบ่แม่น
แต่แต่แต่มื้อปริวาสเลยบ่ค่ะ
เออบ่แม่นห้ามื้อ
เออบางงานปฏิบัติธรรมเนี่ย
ห้ามื้อมัน
อ๋องานปฏิบัติธรรมหามื้อ
งานปฏิบัติธรรมเฮาเด้
อืม
นี่ห้องติดกันเลยบ่ค่ะอาจารย์
อืม
แม่นมันห้องอยู่จั่งซั้นน่ะ
อืมลงท้ายหกสามเนาะ
ลงท้ายลงหกสามนำกันทั้งสองคัน
โอ้
สี่สาม
สี่หกสาม
สี่หกสาม
อืม
โอ้
แต่ว่าเขาเจ้าก็ไปเขาเจ้าก็หาซื้อกันอันซื้อลอตเตอรี่ซื้ออิหยังอยู่เดะแต่ว่าแต่
อืม
เขาเจ้าก็พวกโยมเขาก็อั่นพวกบ้าเลขเขาก็เอาเลขคือกัน
<laughs>
พวกยายอันนั้นสิพาไปเอามื้ออื่นพวกมาปัวพาไปเบิ่งไม้เบิ่งหยังมันสิมาปัวมื้ออื่นนี่ก็สิ
บ้านนาขามติ
เออหน้าขามบ้านหน้าขาม
นี่มันสิถวายไม้มาเฮ็ดกุฏบ่ค่ะ
แม่น
แม่น
อืม
เขาเจ้าสิถวายไม้เพิ่น
มาเฮ็ดกุฏิมาเฮ็ดหยังตั่วเบิ่งมันเหงาเด้ออยู่นี่
อืม
บ่เฮาคันแม่นมันถูกนี่ห้ามบอก อั่นอย่าไปบอกคนเด้อว่าเราอยู่ไสเด้อ
<laughs> ปิดสนิทสนิทสนิทเลยอาจารย์
งานเข้าเดะติ
เออ
เออ สิ
สำนักพุทธเข้าอีกทุกข์เดะ
<laughs>
ยากวุ่นวายบ่
อันนี้ก็ จากอาจารย์ลึกลับ
อาจารย์ลึกลับก็ว่าไปโลดแต่ว่าบ่ต้องไปบอกชื่อเรา
พระธุดงค์ลึกลับว่าไปตัวติ
พระธุดงค์
<laughs> พระธุดงค์ลึกลับ
<laughs> เออว่าไปตัว
โอ้ยอย่าธุดงค์ลึกลับเถาะ
เออ
โอ้ยว่าซั่นตั่วหม้อง YouTube
เอาอาจารย์ลึกลับเลยเนาะ
หม้อง YouTube สิดังเนาะ
<laughs>
มันค่อย อั่น บ่ค่อยบ่รู้จักเราหั้นนะ
อืม
โอ้ยไปพ้อพระธุดงค์ลึกลับเนาะ
อืมโอ้นี่บ่จักสินั่นบ่นั่นล่ะนี่ฝิงไฟอยู่เด้อนี่พี่น้องค่ะฝิงไฟอยู่ในป่าในดงพี่ทุ่มเทเต็มร้อยพี่น้อง เพื่อสิหาแนวทาง เข้าป่าเข้าดง
แต่ว่าอันมันก็แปลกเดะเนาะมันร้องอยู่หยังก็ว่างานปฏิบัติพวกนั้นเขาพวกที่ไปงานปฏิบัติธรรมเขาก็ไปซื้อว่าซั่น
อืม
แต่ว่าหั้นเราเราบ่ได้นั่นดอกแต่ว่า
ไปลูบรถแล้วมันก็เซาร้องติเพิ่นว่า
เออ
อืม
มัน
แปลกอยู่เดะอันนี้ก็ได้
อืม ตรงกันสองขั้นเนาะค่ะเนาะ
สองคันจอดอยู่คู่กัน
อืม
คันแม่นอันคันแม่นถ้าเกิดว่าอัน
ตัวท้ายมันตรงกันอยู่หกสาม
เออ ตัวท้ายมันตรงกัน แต่ว่ามันตัวคันหนึ่งมันมันเก้าเก้าหกสามคันหนึ่งห้าหกสาม
อืม
เออ
เก้าหกสามห้าหกสามกับหนึ่งสองสามเนาะอาจารย์
หนึ่งสองสามเพิ่นฝัน
อืม
ฝันอันนี้เลขฝัน
เออเขาเจ้าฝันนั่น
อ่า
ผู้เพิ่นเคยเฮ็ดงานนำกันน่ะอยู่กระบี่พู้น
อืม
เพิ่นฝันว่าหม่อม
แต่ว่าอัน
ไปกับเมียกับลูกไปแล้วเขียนใส่กระดาษแล้วก็ยื่นให้เพิ่นว่าซั้นว่า
อืม
อันพวกที่อันได้อยู่นำเต่าอันในงานหั้นน่ะในงานในงานปฏิบัติธรรมหั้นน่ะได้อันนั้นได้หนึ่งเก้าสองบัดนี้มันก็คือมันเอ่อเอ่อหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าสอง
สมมติโอเคอืมหนึ่งเก้าสองก็สิเป็นงวดแนนบ่ค่ะอาจารย์
จักเด้อบ่รู้จักเด้อแต่ว่าเขาเขาได้แต่ว่าที่แน่ๆรถคันนั้นน่ะมันร้องวีวีอยู่มันมันเลขตรงกันคิดว่าเลขพู้นแหล้วมันค่อยสิ
บ่รู้จัก อืม
ก็สิคือติ
อืม อืมเลขรถห้องสองคันพร้อมกันนะเนาะ
เออเราเราบ่สนใจนำเลขกันพวกนั้นดอกแต่ว่าเขาเจ้าหั้นเขาเจ้าหั้นพากันเอา
ผู้เออผู้ผู้เขาเว้า
อืม
ผู้ผู้ผู้เขามักหั้นนะ
อืม
เออผู้เจ้าของรถเลี้ยงเขาพากันเขาพากันซื้อกันแหล้ว
อืม
ที่แน่ๆก็ถ้าเราลงให้เขาเจ้าเบิ่งถ้าเราอยากลงให้เขาเจ้าเบิ่งเราลงรถสองคันนั่นแหละ
อืม
ลงหมดเลย
เลขฝันก็ลงน้ำแน่
พระลึกลับ
อืมพาลึกลับตัวนี่บ่เห็น
ชื่อช่องหยังเกาะ
พรพารวย สุพารวยอาจารย์
สิเข้าไปเบิ่ง
จ้า
แต่ที่แน่ๆรถสองคันนั่นตรงคนซื้อเบิดงานนั่นแหละ
เออคนซื้อน่ะ
เพราะว่า แม่นคันว่างานปฏิบัติธรรมเราเขาก็ว่าครูบาอาจารย์แล้วว่าไปวัดเนาะ
อืม เลขรถห้องงานปฏิบัติธรรมห้องพร้อมกันสองคันทะเบียนรถตรงกัน โทรศัพท์ห้อง
เลข ทะเบียนรถ
เฮ็ดจั่งซี้ก็ได้เงินเนาะ
ห้า ห้าหกสามกับ เลขฝัน
ต่องวด
ต่องวด หนึ่ง สอง สาม มีเลข
โทรส่ำนั้นก็พอแล้ว
มีเลขมักบ่ค่ะ
นั่นแหละสองคันนั่นแหละ
<laughs>
บ่มีแล้ว
เออเลขมาก
เห็นบ่มันตรง
เน้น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 หกสาม
กัน แม่น เราก็ขีดไว้เราก็ลงให้เขาเจ้าเบิ่งเอาแล้วช่องเรา บ่ต้องว่าได้จากไสก็ได้ว่าตั้งแต่เราลงให้เขาเจ้าเห็นก็ได้
จ้าแม่นอาจารย์แม่น
มันบ่ต้องไป เราบ่ เราบ่อิงอาการแบบว่าเราบ่ได้อยากอันนั้นเกินไป
อืม ค่ะ
เราลงให้เขาเบิ่งว่าช่องเรา เออ ปล่อยตัวนี้เด้อ แล้วก็แล้ว
จ้า
โอ้หลักฐานเลยอยู่กลางป่าเลยไฟลุกบึ้ม
<laughs>
<laughs>
อย่าว่าอีกมันสิไหมมันสิไหม <laughs>
ใช่ไหมใช่ไหมมัน อืม
ๆตุกบึบขึ้นมาก็สิส่ายอีกแล้วโอ้
อืมเด้อพี่น้องเด้อนี่
ติดกล้องเลย
มักกะจัดคัดกะพานนะคะเนาะอันนี้ตัวเลขแนวทาง ค่ะมาได้อยู่กลางป่ากลางดงพี่เด้อค่ะพี่น้องนี่เบิ่งรถหนาวแห้งฟิงไฟ ค่ะเลขอันนี้เลขรถห้องงานปฏิบัติธรรมเด้อค่ะพี่น้องเด้อเลขห้องงานปฏิบัติธรรม รถห้องสนะค่ะพี่น้อง
รถสองคัน
รถสองคันทะเบียนตรงกันเนาะค่ะพี่น้อง มักก็ค่อยหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เด้อถ้าบ่มักก็ผ่านไปค่ะพี่น้องค่ะทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะค่ะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะพี่น้อง ไปวิเคราะห์เบิ่งก่อนพิจารณาเบิ่งก่อนเนาะค่ะถ้ามักก็ค่อยหยิบจับลอตเตอรี่เนาะค่ะพี่น้องถ้าบ่มักก็ผ่านไปค่ะ ค่ะแต่ว่าเน้นนี่เลขนิมิตฝันเลขฝันต่องวดค่ะพี่น้องค่ะ หนึ่งสองสามนะคะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะจากพระลึกลับเด้อค่ะพี่น้องค่ะถ้า มักก็ค่อย พิจารณาเนาะค่ะถ้าบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องป้องปายค่ะนี่ก็เป็นแนวทางดีๆเด็ดๆเนาะค่ะจากทางช่องเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะพี่น้องป้องปายท่านใดเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้เด้อค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะมื้อนี้ก็ตามหาแนวทาง อยู่ในป่ามาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะมาพ้อพระอาจารย์ลึกลับเพิ่นเนาะค่ะ จังใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ งานปริวาสเนาะค่ะพี่น้องค่ะงานปริวาสงานเข้ากรรมเนาะค่ะพี่น้องเนาะมีรถห้องกันห้องพร้อมกัน สองคันแล้วก็ติดกันอยู่ห้ามื้อเนาะค่ะทะเบียน ลงท้ายด้วยหกสามเนาะค่ะพี่น้องก็ไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ ห้องอยู่ห้ามื้อ สองคันทะเบียนตกกัดตรงกันเนาะค่ะพี่น้อง ก็เป็นที่ เลขก็เป็นที่สวยงามเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องทางแอดก็เสนอแนวทางดีๆเด็ดๆฝากตอนพี่น้องปองปายเนาะค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงเด้อสำหรับพี่น้องท่านใดที่ ซอยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะคลิปนี้ก็สิขอจบไว้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องแล้วพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะสวัสดีค่ะ